สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามารีวิวเกมนะคะ ซอมบี้นะคะ มาถึงก็ big win กันไปที่ หกสิบสี่ บาทเนาะ เราเล่นกันอยู่ที่ bet ละ สิบ บาทนะคะ เกมนี้เนี่ยบางคนอาจจะเคยเห็นมาก่อนเนาะ วันนี้ก็อยู่ที่เว็บนี้แล้วนะคะ สามารถเล่นได้เลยแล้วก็ถอนเงินจากเกมนี้ได้ด้วยนะคะ มีโบนัสให้ลุ้น มีตัวไวให้ลุ้นเยอะแยะเลยนะ scatter ก็มีนะคะ big win มา สองร้อยหกสิบ บาทค่ะ รูปเกมน่าเล่นมากนะคะ จะเป็นเหมือนพวกพืชกับซอมบี้นะคะ Plants vs Zombies นั่นเองนะคะ มันจะมีหลาย bet ให้เลือกนะคะ เราเลือกกันอยู่ที่ bet ละ สิบ บาทเนาะ มีทุนน้อยก็เล่นได้นะคะ มีทุนหลักสิบก็เล่นได้ มีทุนหลักร้อยก็เล่นได้นะคะ เรามีให้ทั้งสูตรสล็อตนะคะ สูตรสแกนบาคาร่านะคะ กลุ่มนำเล่นสล็อต กลุ่มนำเล่นบาคาร่าเนาะ แจกโบนัสไทม์ทุกวันในกลุ่มเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากได้สูตรอยากได้กลุ่มก็คลิกลิงก์ไลน์ที่เราปักหมุดเอาไว้นะคะ หรือว่าจะ add ไอ ดี ไลน์นะคะ เรามาก็ได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมก่อนนะคะ เกมนี้เล่นยังไงอะไรแบบไหนแคปไปได้เลยนะคะ แอดมินบริการให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะยังมีเกมที่น่าเล่นอีกหลายเกมเลย ติดตามช่องเอาไว้นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ